เปิด 5 นางเอกขึ้นแท่นเป็นนางเอกขวัญใจของคนไทยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ล่าสุดนี้ค่ะ หลายคนเองก็เรียกร้องอยากให้กลับมาคืนจอสักที คนแรกไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ นั่นก็คือสาวเชอรี่เข็มอัปสรเป็นนักแสดง ปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทโมเดลลิ่งทาบทามเข้ามาสู่วงการค่ะ ตอนนั้นเธออายุแค่ 17 ปี งานชิ้นแรกก็คือโฆษณา Oil of Olay ต่อมาบริษัทของยูมาจำกัดติดต่อให้เล่นละครค่ะ เรียกได้ว่าปัจจุบันเจ้าตัวเองก็ห่างหายจากวงการไปแฟนคลับเองเนี่ยก็คิดถึงแล้วค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวหายไปมากถึง 6 ปี ตั้งแต่ส่งท้ายนั่นก็คือซีรีส์เลือดมังกรตอนกระทิงนั่นเองค่ะ ต่อมาอันดับ 2นางเอกสาวชมพู่อารยา หลังจากที่เจ้าตัวเองนั้นนะคะ ให้กำเนิดบุตรนั้น ช่วงนี้ก็ดูจะห่างหายไปแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่นานนี้คงจะได้เห็นผลงานแม่ผ่านทางภาพยนตร์กันไปบ้าง ยังไงก็รอติดตามคงจะได้เห็นผลงานกันอีกไม่ช้าแล้วค่ะ อันดับที่ 3 สาวจุ๋ยวรัทยา เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทยค่ะ ที่มีผลงานนั่นก็คือเคยรับบทสายน้ำผึ้งในละครเรื่องสามีตีตา ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ พิธีกร Workpoint Entertainment และเพิ่งจะมาผ่านสายตาแฟนละครเพลิงรักเพลิงแค้น ตอนนี้เจ้าตัวกำลังมีน้องนะคะ ก็คงต้องรอแล้วค่ะ หลังจากที่คลอดคงจะได้เห็นผลงานเธอกันอย่างแน่นอนค่ะ อันดับ 4 สาวปูปยา นักแสดงนางแบบลูกครึ่งไทยสวีเดน ดำรงตำแหน่งเป็นทูตสันถวไมตรีค่ะ สำหรับเจ้าตัวแฟนๆเองก็บ่นคิดถึงแล้วนะคะ หลังจากตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระประเดิมลงเรื่องบางกอกนฤมิต ตอนนี้ก็ยังไม่มีละคร สุดท้ายอีกหนึ่งคนที่แฟนๆคิดถึงคือ สาวแมทภีรนีย์ค่ะ เป็นนักแสดงนางแบบลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ เธอมีผลงานที่ต้องบอกว่าตราตรึงจิตใจสำหรับแฟนๆอย่างมากเลยนะคะ หลังจากที่จบละครลิขิตรักข้ามดวงดาวกลับไร้การวางตัวสำหรับการกลับมารับงานละคร แต่จะมีอย่างไรนั้นก็คงต้องรอติดตามค่ะ เชื่อว่าไม่นานคงจะได้เห็นเธอหวนกลับคืนวงการกันอย่างแน่นอนค่ะ